วันนี้เราจะมาดูนะครับ
โอ้แล้วเนี่ยพ่อ
ใช่ถึงอู่แล้ว เราจะมาดูนะครับว่า มันจะสามารถ ทำได้ไหม ว้าว อันนี้เรา เอารถมาทำเป็น หน้าแชมป์กันนะครับ รถจอดอยู่นี่
พ่อบอกก่อน
หนูอยู่ในรถนี่ไง ฮะ
มา แล้วพ่อเปิดประตูให้
ไม่ต้องเปิดหรอกอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่เอา
หนูจะลงมาทำอะไร
ไม่ลงมัน มา
เอาหนูก็ลงมา
พ่อ เปิดประตูแล้วหนูสิ
เปิดเองดิเปิดเองก็เป็นนะ
พ่อหนูกลัว
ไม่เป็นไรหรอก นี่นะครับอุปกรณ์ ก็จะมี
อะไรสาระ
อะไรไร้สาระ อุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนนะครับก็จะมีนี่ครับ เป็นกระจังหน้านะครับก็ไฟหน้าแชมป์นะครับ <coughs> เอ้า แล้วก็อันนี้เป็น ฝากระโปรงนะครับ ฝาคาร์บอน เบิกมาใหม่นะครับ แล้วก็จะใช้ แก้มกับกันชนนะครับ
พ่อพาไปดูแพะหน่อย
พองเลย นี่เป็นกันชนนะครับ
แล้วคนที่เลี้ยง แพะแบบนี้ว่า
นี่เป็นแก้มสองข้างครับไหนแพ้เองอะ
เอาแพะไหม
2 hours later.
คือ อุปกรณ์ที่ถอดออกทั้งหมดครับ มีแก้มสองข้างครับ มีฝาครับ กันชนครับ แล้วก็ ไฟหน้าสองข้างครับ ถอดออกมาแล้วรถก็จะประมาณนี้นะครับ รถอะไรวะเนี่ย ดูเลย อ๋อ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมาทำกัน เดี๋ยวก็จะมาใส่นี่ กันชนกับ แก้มไว้อยู่นี่นะครับ ก็จะมาดูว่า ใส่ไปแล้วมันจะเป็น ยังไงนะ ดูดิ โอ้โห
2 hours later.
และแล้วก็เสร็จนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์คือเราต้องไปซื้อ กิ๊บล็อกใหม่มาใส่นะครับ จงโนะ
2 hours later.
ตอนนี้เราก็ได้แปลง หน้าแชมป์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ นี่ สวยเปล่าไม่รู้ วันนั้นที่มันยังไม่เสร็จนะครับมันจะมี กิ๊บล็อกกันชนนะครับที่มันอยู่ ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในเนี่ยจะมีกิ๊บล็อกกันชนอยู่นะครับ คืออันเก่ามันใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เลยต้องรอสั่งใหม่ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ใช้ของเดิมได้นะครับไอ้พลาสติกซุ้มล้อเนี่ย ใช้ของเดิมได้นะครับ ฝาก็ต้องเบิกใหม่นะครับ รวมๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่า เราใช้งบในการ ทำแปลงหน้าวีโก้แชมป์ไป เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าจะมา คำนวณกันว่าใช้ตังค์ไปเท่าไหร่ครับ